ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จริงใจกับพรรคเพื่อไทยไหมครับ แล้วสนับสนุนคุณเบิร์ดเป็นสสเขตนี้ไหมครับ
แน่นอนแน่นอน
ทำไมเสียงไม่ค่อยดังสงสัยไม่ค่อยเต็มใจด้านหลังไม่ได้ยินครับ อีกสักครั้งนะครับ
แน่นอนแน่นอน
ตบมือให้คุณเบิร์ดหน่อยครับ ใช้ได้ใช้ได้ ก่อนอื่นจะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกผมชื่อจิตติพจน์วิริยะโรจน์นะครับ เป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นสวจากการเลือกตั้งจากศรีสะเกษ เป็นสวปีสี่เก้าเป็นอยู่หกเดือนก็มีการปฏิวัติ ก็สมัครใหม่อีกปีห้าหนึ่งครับก็สวเลือกตั้งเหมือนกันอันนี้เป็นอยู่หกปีแล้วก็ปฏิวัติอีกนะครับก็สองสองรอบแล้วปีหกสองเนี่ยที่เล่ายาวหน่อยเพราะว่าปีหกสองเนี่ยผมก็ไปอยู่พรรคไทยรักษาชาตินะครับไปอยู่พรรคไทยรักษาชาติท่านจาตุรนต์ฉายแสงเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ส่วนผมก็เป็นรองประธานกรรมการยุทธศาสตร์แล้วคุณเบิร์ดของเรานี่แหละก็มาสมัครเป็นผู้สมัครของพรรคไทยรักษาชาติตอนนั้นขวัญและกำลังใจดีมากนะครับขวัญและกำลังใจดีมากครึ่งเช้าเนี่ยพวกเราคิดว่าเราเป็นรัฐบาลแน่นอนใช่ไหมคุณเบิร์ด แต่ปรากฏว่าช่วงบ่ายก็เกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับแล้วปีหกหกผมก็มาลงเป็นสสบัญชีรายชื่อนะครับก็เป็นสสอยู่สองปีเศษนะครับแล้วตอนนี้ก็มาลงใหม่อีกทีหนึ่งนะครับที่เล่ายาวหน่อยเพราะจะบอกว่า ตอนที่คุณเบิร์ดมาอยู่ไทยรักษาชาติเนี่ย พวกเราก็มีการสัมภาษณ์มีการสัมภาษณ์กันโอ้โหก็เห็นว่าทำไมคนนี้มีความตั้งใจจริงนะครับเป็นสกเป็น ทำงานท้องถิ่นเนี่ยมาหลายปีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นสสแต่ไม่เคยท้ออะไรนะขยันทำงานตลอดนะครับก็เลยบอกว่าเที่ยวนี้เนี่ยปีหกสองเนี่ยอยากจะให้ท่านเป็นสสพรรคไทยรักษาชาติ แต่บังเอิญเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วปีหกหกมันก็เกิด กระแส บางอย่างนะครับที่จริงๆถ้าพูดถึงปอนต่อปอนกิโลต่อกิโลกรัมต่อกรัมเนี่ยคุณเบิร์ดเหนือกว่าเยอะนะครับ ใช่ไหม ก็เลยเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคปีนี้ต้องส่งคุณเบิร์ดเป็นสสให้ได้ใช่ไหมครับ บัตรบัตรสี บัตรสีเขียว บัตรสีเขียวเบอร์อะไรครับ เบอร์สิบเอ็ดใช่ไหมครับ นะครับก็ยืนยันครับว่ารู้จักมาตั้งแต่ไทยรักษาชาตินะครับเป็นคนที่ทำงานจริง เลือกเป็นสส ไม่ผิดหวังนะครับเจอตัวแน่นอนครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ เราต้องทำให้คนไทยไม่มีหนี้ นะครับเราก็เป็นหรือว่ามีก็มีแต่น้อยนะครับมีพอสมควรนะครับไม่ให้มีเยอะนะครับแบงก์ระหว่างประเทศเนี่ย บี ไอ เอส เนี่ยเคยเคยวิเคราะห์ไว้นะครับบอกว่า ถ้าเมื่อไรก็ตาม หนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี เนี่ยนะครับถ้าลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ไทยจะโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับความหมายคือตอนนี้เนี่ยเราเป็นหนี้อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือเก้าหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยถ้าพูดคนต่อคนเนี่ยนะถ้าหนี้ลดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เศรษฐกิจเราจะโตเพิ่มอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็คือแนวคิดที่ทำให้เราต้องพยายามที่จะลดหนี้ครัวเรือน คนที่มีหนี้สองแสนบาท นะครับ แล้ว มีปัญหาเรื่องการผ่อนชำระพรรคเพื่อไทยบอกว่า จ่ายแค่สองหมื่นปลดหนี้ดีไหมครับ แล้วถ้ามีหนี้หนึ่งแสนบาทนะมีหนี้หนึ่งแสนบาท แต่อายุมากกว่าหกสิบปี อ่าหกสิบนะครับ แล้วเป็นหนี้แบงก์รัฐไหมครับ โอ้โห อันนี้โชคดีนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องเสีย ถ้าพรรคเพื่อไทยเข้าไปบริหารนะครับ เราเป็นรัฐบาลหนึ่งแสนบาทหกสิบปีหนี้แบงก์รัฐไม่ต้องเสียปลดหนี้ทันทีครับ ดีไหมครับ ไอที่เป็นหมอ เอ ไอ เนี่ยจะสามารถตอบให้ข้อมูลท่านได้ทันท่วงทีทุกที่และทุกเวลา เพราะมันอยู่ในมือถือของท่านดีไหมครับ แต่การพัฒนาระบบให้มีความสมบูรณ์ต้องใช้เวลาบ้าง แต่เชื่อว่าจะได้ทันใช้ในสมัยดรเชนเป็นนายกรัฐมนตรีครับ โครงการดีๆต่างๆเหล่านี้ เป็นจะไม่สำเร็จไม่สำเร็จผล ถ้าพ่อแม่พี่น้อง บัตรสีเขียวไม่กาเบอร์สิบเอ็ดบัตรสีชมพูไม่กาเบอร์เก้าไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตวิงวอนพ่อแม่พี่น้อง แค่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่ กาไม่พอ เรามีเพื่อนฝูง มีญาติพี่น้อง ต้องขยาย ต้องเผยแผ่ต่อไปจากหนึ่งคนเป็นสิบคน ถ้าเราเจอใครเราก็บอกว่า เบอร์เก้าเบอร์สิบเอ็ดเราจะได้โครงการดีๆต่างๆ เหล่านี้มาใช้ ขออีกเสียงดังๆครับ พรรคเพื่อไทยบัตรสีชมพูเบอร์ เขตเบอร์อะไรครับ กวีวงศ์ เบอร์ บัตรสีเขียวเบอร์ บัตรสีชมพูเบอร์ ผมผมมีบัตรอีกเบอร์หนึ่ง ผมมีบัตรอีกใบหนึ่งครับ เคยเคยเห็นไหมครับ ใครเคยเห็นไหม อันนี้เป็นบัตรเรื่องเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ เป็นบัตรสีเหลือง เที่ยวนี้ในการเลือกตั้งพ่อแม่พี่น้องจะเห็นบัตรเพิ่มอีกใบหนึ่งเรียกว่าบัตรสีเหลือง เป็นบัตรประชามติรัฐธรรมนูญ ทำบัตรสีเขียวกาเบอร์ บัตรสีชมพู บัตรสีเหลืองกา บัตรสีเหลืองกา ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณจิตติพจน์วิริยะโรจน์